เราจะมาเล่น Roblox อุ้ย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 เสียงเสียงเสียงขอปรับเสียงก่อน อุ้ยอู้ ไฟฉาย โอ้ หยุดก่อน ชูชู ชูชู อะไรดิเขาให้บอก วันที่หนึ่ง ไปด้วย ผมนั่งด้วยฮะ ผมนั่งด้วยฮะ เดี๋ยวผมดูข้างหลังให้ ร้าน อุ้ยมันแบบชูชูชามจริงนะ แต่นี่มันเป็น Roblox ทุกคนคิดว่าไงครับ อ้าวแล้วหยุดแค่นี้เหรอ เอ้า รับเพื่อนก่อน นัก ปะ สะ อะไรดินักผสม ถาม อุ้ย อุ้ยอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน คุณโอ้ไม่เกิน ฉันจะ โอเคได้สิ โอเคได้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 หยุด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 พอกันพอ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  stop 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 กำลังหยุด เวลาเรียบร้อย เอ้ยรอด้วยรอด้วย โอ้ยไม่รอกันเลยนะเฮ้ย เพื่อน มันเหมือนดูค่ำแล้วไหม เดี๋ยวข้างหลังแหละ โอเคเอาเลย เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวเปิดไฟช่วย นี่ไม่ใช่เสียงนะครับ นี่ไม่ใช่เสียงนะครับเสียงโทรศัพท์เนาะโอเค เปิดไฟดูก่อน ว่ามีตัวอะไรไหม เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมันมี เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างฮะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 ยิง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 เฮ้ยเมื่อกี้รถไฟอยู่นู่น วิ่งเร็ว เฮ้ย ไม่น่ากลัวจังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเดี๋ยวว่า เอา เดี๋ยวหยุดก่อน stop stop หยุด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 ตอนขึ้นเร็ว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  โอ้โห มาไว้ก็ พร้อมยิงเสมอจ้า เขาไม่กลัว แต่ผมกลัวผีมากกว่าชูชูชาว ชูชูเลแล้วกันนะ ไม่รู้อ่ะ ตั้งชื่อชูชูชาวแล้วกัน โอ้โห แล้วแขนเพื่อนมาจ่อด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ อย่านะ ขอแค่อย่าตายก็พอคือที่หนึ่ง เฮ้ย กัดฟันแล้ว เอ้ย น่ากลัว เฮ้ย โอ้ ที่แท้เสียงเพื่อนฮะไม่ใช่เสียงเพื่อนเดินแล้วมันเสียงอะไร เตรียมตัวตายเลย มาแต่ยิงก็มา เตรียมตัวตายได้ เอ้า โอ้ยแล้วจะลงไปทำเพื่อ แล้วเมื่อกี้ อ๋อ มือผม มือผม แน่จริงก็มาสิผีหลอกจะรถ แน่จริงก็มา เรียกให้มาแล้วดิ เฮ้ย ดังกว่า อุ๊ย อุ๊ย น่ากลัวจังเลย ฮ่าฮ่า เออ เฮ้ย เฮ้ย เหลือ 2 นาทีก็ใกล้จะเช้าแล้วเหลืออีก 1 นาทีกว่า เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวแท้ แน่จริงก็มาสิ มาแล้ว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  ไอ้รถไฟชู ชู ชูออกไป ไอ้รถไฟชูชูชาว 1 นาทีกว่าแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่กระสุนหมดคือชูชูชาวนี้แน่นอนเลย เอาละอะไรอีก โอ้ยแล้วหล่นบ่อยจัง แล้วจะตกทำเพื่อโอ้ยไป กลัว ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้ว เฮ้ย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  มาทางนี้หรือไม่กระทั่งทางนี้ อะไรอีกอะ อ้า อีกแล้วเหรอ มาดิ ก็มาดิครับ ได้จริงก็มาดิไม่กลัวหรอกค่ะ จะคิดว่าตัวเองเฟี้ยวกว่านะ ชูชู ชูชูอย่าคิดว่าเฟี้ยวกว่านะ แต่ผมก็เฟี้ยวดิครับ อายรอเนาะ อยากให้เฟซบุ๊กทักมาถามจังเลยว่า มายังไง พร้อมที่จะฆ่าชูชูชาวแล้ว พร้อมที่จะฆ่าเสมอลางกวางๆขอโผล่ออกมาเถอะ ขอตรงไหนก็ได้ ตรงทางนี้ก็ได้ ทางนู้นก็ได้ ทางนี้ก็ได้ และเลือดผมลดไป นิดนึง นิดสักนึงโอ้ยแล้วจะลงไปทำไมมาดิ อ้าว สวยแล้วเพื่อนมันลงไปแล้วบายเพื่อน เช้าเรียบร้อย วันที่สองแล้ว ไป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  โอ้ยคนนี้เลยโอ้ย โคตรสยองขวัญเลย รถอะไรก็ไม่รู้น่ากลัว มากเอ้ย ฮะ ทำไมแกลอยอ้าว เอ้าออกแล้วเหรอเหลือแค่สองคนก็คือผมแล้วสินะ มาดิไม่กลัว ไม่กลัวไอ้มา นี่เราเป็นยันหลอนมาสิ เออตอนไหนจะถึงเนี่ยอยากอัปเดตแล้ว โดง เก็บของ อะไร ให้บังคับให้เหรอ ความเร็วความเร็วความเร็ว เร็วกว่านี้อีก ไม่มีถึง100เหรอแค่นี้เหรอ เลือดฟากิงเลยเลือดนิดหน่อยแล้ว แต่รถมันก็ช้าเหลือเกินเว้ยอยากอัปเดตรถอยากอัปเดต โอ้ยแล้วมันจะหมดเวลา1 นาทีแล้ว แล้วลงเก็บของเร็ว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 แล้วให้ถึงร้านค้าที่ไวที่สุดเลย เปิดขอแค่เจ้าอย่าตายก็พอค่อยยากเลยนะ โอ้ยแล้วเสียงน้องก็มา โอ้ย เร็วถึงเร็วแล้วมัน1 นาทีแล้วมันจะ1 นาทีตรง แล้วเราจะยิงเลขกลับไป เหรอ เดี๋ยวนะเก็บชิ้นส่วน ไม่เก็บชิ้นส่วนเหรอ เก็บชิ้นส่วนไปเก็บชิ้นส่วนก่อนเพื่อน พวกเราต้องเก็บชิ้นส่วน อย่าลืมดิ เฮ้ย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 อย่านะพระอาทิตย์อย่า อย่าหาทำอย่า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 30 วิละต้องรีบไปแล้วรีบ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 อย่าช้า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 อีกอย่าอย่า อย่าอย่าอ้าวอ๋อนี่ไงกลับได้แล้ว ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าก็คือ ชู ไม่ชูเลย ต้องเก็บของ เจยรอด้ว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 ย ชูชูชูชาว ชูชูมาแน่นอน น้องชูชูมาแน่นอน แน่จริงมาสิ แล้วรถก็ช้าซะด้วย เกลียดเกลียดรถช้าอยากให้รถไป ไม่ได้อยากให้รถช้า เธอไม่ต้องบอกนะฉันจะลาเฮ้ย เขาจะดูข้างหลังช่วยคุณ เฮ้ยเสียงน่ากลัวจังโอ้ยและ4 นาทียิ่งกว่าตอนเช้าอีกตอนเช้าแค่2 นาทีเฮ้ย เกลียด ค่ะมันต้องเก็บของพวกนี้ด้วยนะถ้าไม่เก็บเหรอ โอ้ย สีประสาท อุ้ยได้เสียงน่ากลัวด้วย <coughs> บรรยากาศ ดูวังเวงเหมือนมี Siren Head เลย อุ้ยตายน่ากลัวนะดู แล้วตรงนั้นมันมีปริศนาอะไรก็ไม่รู้ ชมลม ไปเร็ว มันไม่มาหรอกเพื่อน เชื่อค่อยแล้วมันไม่มาหรอก เชื่อค่อยดิ เฮ้อ อ๋อฮะแค่ นี้เหรอ เร็ว มา ไอ้ชูชูมันไม่มาทางนั้นหรือเปล่ามันจะมาแต่ทางนู้นแล้วก็ทางนี้ <coughs> ไม่ใช่ทางนี้สิ นัก สะสม สะสมอะไรอ่ะอ๋อ อันนี้เรามีสินะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยไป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 กด ไม่ได้เลย ต้องไปทางนี้เดี๋ย นี่ชูชูโคตรน่ากลัวเลย เออ มีแบบโอโต้ไปเนี่ยขี้เกียจ ฮะ โอ้ยไปดู แล้วไปดู ตอนนี้ผมกำลังขับรถไฟเรื่อยเลย อ้าว กี้ทำไมไม่ช้า ไปนู้นไปทางไหน โอเค โอ้ยแล้วกดจะดี
เอ้ย ทำไมนี่แม่
อย่าพูด เขาไม่พูดกัน เออ น่ากลัวอี มันน่ากลัว มันน่ากลัว
มาเบื่อ
อย่า พูดมีถ่ายสด มีสด
มาเบื่อ
เฮ้ย เหนื่อยจังโอเคตอนเช้าแล้ว
ไปกินเช้าเช้าแล้ว
เอ้า
เอา
ตอนนี้ผมคนเดียวเหรอ
นี่เหรอ
เอ้า
ฮะ
เดี๋ยวนะ
นะ
โอ้ไม่สวยเลย
แล้ว วันนี้มาก วันนี้มาก
แล้วมันสร้างไกล
เฮ้ย
เออเจ็บ
โอ้ยเจ็บ
ต่อเดี๋ยวก็ตอนคืน
ก็ขอไปอเมริกาแล้ว ก็ขอไปอเมริกาแล้ว
ไม่ใช่
ก็ขอไปอเมริกาแล้ว
ไม่ใช
ก็ขอไปอเมริกาแล้ว
่
ก็ขอ
เออ
ไปอเมริกาแล้ว พี่ถ่ายคลิปเหรอ
อย่าเออ
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
พี่รู้แล้วไปก่อนได้ไหม
พี่ถ่ายคลิป พี่ถ่ายคลิป พี่ถ่าย
จ้า กดพี่ นั่งดูเฉยๆ โทรศัพท์แบตหมดเหรอ
ใช่
ก็ไปเล่นอันอื่นสิ
เจอมือด้า
ไม่รู้
อย่าเพิ่งเช้าอ่ะ
เขา
อย่าเพิ่งเช้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว สำหรับวันนี้ขอตัว